ก็สวัสดีครับนะครับ ก็วันนี้ผมรับปากไว้ว่าจะ มาทำการเพาะปลูกฟักหรือว่าฟักทองนะครับ ให้ดูนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะ ก็คือเตรียมดินเตรียมพื้นที่สำหรับเพาะปลูกก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะหมักดินใส่พื้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกล้องลองดูพื้นดินเนี่ยนะครับ นะ ก็พื้นดินตรงนี้มันเป็นดินที่ผมไถไว้แล้วนะครับ ผมจะ เตรียมพื้นที่ไว้ประมาณความกว้างของไม่วงกลมดีเท่าไหร่นะครับ ประมาณ3เมตรปลายๆนะครับ3เมตร70นะครับ ไม่ถึง4เมตรดีนะครับ ในพื้นที่ที่ผมได้ตรงนี้นะถ้าใครทำได้4เมตรก็ดีนะครับ ทีนี้นะครับเราจะ เอาขี้วัวนะครับ มาหมักใส่ตรงนี้นะครับ เอามาโรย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 เสร็จแล้วเราก็จะสับดินนะให้ขี้วัวกับดินเนี่ยคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ ให้ขี้วัวเนี่ยมันกบถูกดินกบลงไปซะส่วนมากนะครับ เราจะให้ขี้วัวถูกดินกบ แล้วก็เอาฟางห่มอีกทีหนึ่งแล้วก็ รดน้ำนะครับ ไว้ประมาณสัก3วันนะครับ เพื่อเป็นการหมัก ขี้วัวลงไปในดินนะให้เกิดคุณค่าทางอาหารถูกคุณค่าทางอาหารถูกรีดออกมานะครับ โดยพวกจุลินทรีย์ต่างๆ ที่อยู่ในขี้วัวอยู่ในดินต่างๆเขาจะทำงานนะครับ นะอุณหภูมิได้ความชื้นได้นะครับ คุณสมบัติทางปุ๋ยของขี้วัวก็จะออกมานะครับ เดี๋ยว ผมจะโรยขี้วัวก่อนนะครับ ส่วน อันนี้ผมจะทำให้ดูหลุมเดียวก่อนนะครับ ทีแรกว่าจะรับปากไว้ว่าจะทำสัก3หลุมหรือ5หลุมนะครับ แต่ว่า ภารกิจเยอะนะครับ เดี๋ยว จะปลูกอาจจะปลูกหลุมเดียวหรือ2หลุมเดี๋ยวเราก็ดูกันยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะโรยขี้วัวก่อนนะครับ อันนี้เป็นขี้วัวเก่านะครับ เป็นขี้วัวเก่าซึ่ง เป็นผลดีอยู่นะครับ มันถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ซะส่วนมากแล้วนะครับ วิดีโออาจจะยาวนิดนึงนะครับ นี่เรายกเข่งขึ้นมาเลย กระทังกระป๋องไม่ได้ใช้กระโยนทิ้งปองแปงปองแปงปองแปงไป นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ นี่คือขี้วัวประมาณ1ถุงปุ๋ยนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โรยได้ทั่วแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาสับนะครับ สับดินนะครับก็คือ เป็นการ พลิกฟื้น ให้ดินขึ้นมานะครับกบหน้า กบขี้วัวนะครับให้ขี้วัวมันลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ ท่านใดที่ทำนะครับแล้ว บริเวณที่ปลูกนะครับถ้ามีวัชพืชเยอะก็ถากออกก่อนนะครับ ถากออกก่อนแล้วค่อยเตรียมพื้นที่ประมาณอย่างนี้นะครับ ถ้ามีหญ้าคาก็ ระหว่างที่เราสับอย่างนี้ให้เก็บรากหญ้าคาออกไปด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือเราจะทำแบบ ปลูกแบบประณีตนะครับก็คือ เราจะเน้นเอาผลผลิต เยอะๆ ในหลุมเดียวนะครับเราไม่อยากจะปลูกเยอะเราอยากจะดูแลแค่หลุม2หลุม5หลุมอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะ ให้มันได้ผลผลิตเยอะเหมือนปลูก5หลุม10หลุมอย่างเงี้ยนะครับ โดยตอนปลูกนะครับ เราจะหยอดประมาณ 4-5 เมล็ดนะครับในหลุมเดียวนะครับ แต่ว่า ถึงเวลาจริงๆนะครับเราจะเหลือไว้แค่2เมล็ดนะครับเราจะเหลือไว้2ต้นนะครับ เวลาเขาโตขึ้นมา ก่อนจะทอดยอดนะครับเป็นยอดออกมาเราก็ ถอนต้นอื่นทิ้งนะครับเลือกต้นที่สมบูรณ์ ที่สวยๆไว้นะครับ ทั้งพูดทั้งทำก็จะมีเสียงหอบๆหน่อยนะครับ สักครู่ ตอนนี้ยังไม่ลงเมล็ดนะครับเดี๋ยวก็ คือ ยังไม่ปลูกใครยังไม่มีเมล็ด จะปลูกก็หาทีหลังได้นะครับอันนี้ เราจะทำการ ห่มดินก่อนนะครับ ใส่ปุ๋ยให้ดินแล้วก็ หมักดินห่มดินไว้ โอเคทีนี้ก็เกลี่ยเกลี่ยนะครับ เกลี่ยเกลี่ยผมพยายามจะทำให้วิดีโอมันสั้นนะครับแต่ว่าเวลาที่เราทำมันค่อนข้างจะ ใช้เวลา ผมก็ทำเร็วเลยทำเร็วๆนะครับ ได้แล้วนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาฟางกบเลยนะครับ เดี๋ยวตอนที่เราจะปลูกนะครับเราค่อยมาขุดหลุม เล็กๆตรงกลางนะครับ เราจะขุดหลุมเล็กๆตรงกลาง ตอนนี้ก็ห่มฟางก่อน รดน้ำไว้สัก3 วันก่อนนะครับ ได้ถามว่า3 วันนี้มันจุลินทรีย์มันจะเดินแล้ว รีดคุณสมบัติของปุ๋ยของขี้วัวออกมาได้เพิ่มได้อีกเหรอ คือระหว่างที่ พืชเราตอนเล็กๆอยู่เขาก็ยังไม่ได้ต้องการปุ๋ยมากนะครับ ฟักทองหรือว่าฟักเรานะครับ แต่ว่าเขาจะต้องการปุ๋ยมากก็คือตอนเขาเริ่ม มียอด แตกเขาแตกยอดแล้วนะครับซึ่งณตอนนั้นก็ จะเริ่มค่อยๆรับต้องการปุ๋ยมากขึ้นนะครับเรื่อยๆ ก็เกลี่ยๆนะครับ ไม่ให้มีดินไม่ให้มีแดดส่องถึงพื้นดินนะครับ วิดีโอนี้ก็อาจจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ ส่วนขั้นตอนรดน้ำเนี่ย คงไม่ต้องทำให้ดูนะครับเพียงแต่ว่ารดน้ำให้ทั่วเฉยๆ นะครับ รดน้ำให้เปียกให้ทั่ว นะครับเอาเปียกๆชุ่มๆเลยนะครับ ในนัดตอนนี้เราห่มดินอาจจะฟางหนาหน่อยนะครับ เวลาตอนที่ ต้นฟักทองหรือฟักเราโตแล้วพอสมควรแล้วนะครับเริ่มมีรากออก จะแตกออกเราก็จะ ดึงฟางออกเป็นส่วนหนึ่งให้มันบางลงนะครับเพราะว่าการที่ฟางหนาเนี่ยมันจะเป็นที่ ซุกซ่อนของแมลง นะครับเป็นที่อยู่ของแมลงพวกกัดกินราก นะครับ มันจะกัดกินราก เราก็ดูตรงไหนว่า มันโอเคทั่วถึงดีไหมนะครับ เนี่ย การห่มดิน นะครับ โอเคนะครับ เราเตรียมพื้นที่เสร็จแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวผมก็จะรดน้ำให้ชุ่มๆมากๆเลยนะครับให้มัน เปียกลึกลงไปประมาณ สัก1 คืบนะครับให้เปียก1 คืบนะครับเหงื่อก็เริ่มออกน้ำลายก็ เริ่ม <laughs> นะก็ขอจบวิดีโอประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รดน้ำอีกเมื่อรืนนี้ก็รดน้ำอีกเดี๋ยวผมจะแจ้ง ในโพสต์เฉยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ครับก็สวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ